ขอบคุณคุณแม่ทอง แม่ทองศูนย์ เมืองกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำส้ม ปลาซิวบอนซ้ำจระเข้ฟาดหาง เพิ่นเอาแนวแซ่บมาให้หมอลำหลายหลาย เอาหมูให้พร้อม เอาบักพริก บักฮุ่ง บักมี่ บักม่วงนะครับ แล้วก็แม่แพรวครับนะครับ แม่แพรวที่บ้านลำพานครับ เมืองกาฬสินธุ์คือกัน เพิ่นเอามาฝาก มีบักกอกด้วยนะครับพี่น้อง นี่มะกอกสดๆ เลย แล้วก็มะนาวนะครับ มะเขือเทศ แล้วก็ โอ้ย อุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนในส่วนของกับข้าวมื้อนี้นะครับ บ่าวนนท์ทำแกงเผ็ดนะครับ อันนี้ทีมงานกินเบิดแล้ว อยู่ใน เอามาเทอ้าย ไปเอามาเท พุ้น ตอนมันอยู่ทางพุ้น ไปเอามาเทใส่ใน เร็วๆ ไปเอามาเท ขอบคุณดาว 50 ดวงด้วยนะครับ สวัสดีแม่สงวน เลไทยสงฆ์ แม่รัชนีกร แม่เล็กครับ มื้อนี้ไลฟ์สด EP ที่ 6 แม่ ไลฟ์แถม EP ที่ 6 นะครับ แต่บ่าวนนท์ก็บ่รับปากได้แม่ว่าสัญญาณมันจะสะดุดหรือสัญญาณสิมีบ่ เพราะว่าคนหลายหลายหลายอีหลี ตอนนี้สนามเต็มแล้วครับนะครับ ตอนนี้เต็มสนามแล้วนะครับ เมาแล้วคุ้มมากนะครับ บ่าวนนท์ก็สิแบ่งกับข้าวสองส่วนเพื่อให้คอนวอยอยู่เบื้องหลังนี่กินช้ากว่าหมู่นะครับ ก็จะแบ่งไว้ บ่เหลือเด้อพี่น้องนะครับ ช่วงดึกๆ มาคือกินตลอดซอดแจ้งครับ ปังๆ ทีมงานใจเกินร้อย สวัสดีแม่กนกรัฐด้วยครับ สวัสดีบ่าวนนท์ บ่าวนนท์อย่าลืมชาร์จแบตเด้อจ้า <laughs> บ่าวนนท์ก็ว่าอยู่แม่ เดี๋ยวบ่าวนนท์เอา power bank ของอันพี่พระเอกอาร์ต อรชัย พี่อาร์ตเอาไปนำนะครับ เพราะว่าแบตสิเบิดช่วงที่หัวหน้าขึ้นพอดี อย่างมื้อเช้านี่บ่าวนนท์ไลฟ์เต้ยลาที่เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย ก็บ่ทันได้บายบายกันซ้ำ แบตเบิดนะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์จะเตรียมอุปกรณ์ไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าบ่าวนนท์บ่ได้ล่ำลาจากนี่ แสดงว่าแบตเบิดเด้แม่ ถ้าว่าบ่าวนนท์ลาจาก ล่ำลาจากนี่แสดงว่าแบตบ่เบิดนะครับ มีอยู่สองอย่าง บ่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็บ่าวนนท์ก็บ่ได้กดไลฟ์โดยที่ไม่แจ้งเตือนก่อนล่วงหน้า ส่วนใหญ่ก็การเวลาสิจบไลฟ์เนี่ยคือจะมีการแจ้งเตือนพี่แจ้งเตือนน้อง อำลาพาจากกันซะก่อนนะครับ แต่ถ้าว่าอยู่ๆ มันดับไปปุ๊บเนี่ยคือแบตหมดครับนะครับ ด้วยเหตุสุดวิสัยเนาะนะครับ มาเด้อมื้อแลงนะครับ มาเด้อมื้อแลง มื้ออื่นอยู่ที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นงานบุญมหากฐินนะครับ แม่ประภาพรเหล้าแดงนี่ส่งมาหาบ่าวนนท์แล้วนี่ เดี๋ยวบ่าวนนท์ลงไลฟ์ เดี๋ยวบ่าวนนท์ดึงเข้ากลุ่มเด้อครับ ซื้อตั๋วแล้วแต่ไม่มีใครดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ เพจครัวคือเพจอัวรัวที่สามารถซอยได้เป็นในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง คือบ่แม่นช่วงสุดท้าย เป็น เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ ที่จะดึงเข้ากลุ่มได้นะ แต่ต้องเป็นทางเลือกสุดท้ายเด้แม่ เพราะว่าบ่าวนนท์บ่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าว่าช่วงที่บ่าวนนท์ไลฟ์อยู่ก็คือสามารถนะครับส่งสลิปได้เลยนะครับ บ่าวนนท์ก็จะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ เพจที่เพจครัวนะครับ นี่มาแล้วนี่ เบิ่งเบิ่งนี่แม่ อันให้ดูสดๆเลยนะครับ เวลาบ่าวนนท์ขายบัตร เวลาบ่าวนนท์ไลฟ์นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้ นี่ไง มาแล้วเห็นไหม แม่ประภาพรนะครับ บ่าวนนท์ก็จะส่งสลิปให้แล้วก็รอประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อระบบตรวจสอบสลิปนะครับ EP ที่ 6 นะครับ 124 บาทหนึ่งแม่ ซื้อหวยเบิดหลายกว่านี้เด้อ บ่าวนนท์บอก นี่ 124 บาทนะครับ เวลาบ่าวนนท์ไลฟ์ บ่าวนนท์ก็สิเฮ็ดจังซี่นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ถ้ารอแอดมินก็จะนานนิดนึงนะครับ ถ้ารอแอดมินนะครับ ก็จะนานนิดนึง ด้านหลังเวทีพร้อมมาก ขอบคุณดาวอีก 50 ดวงครับ สวัสดีแม่มิกครับ แม่วิไลวันครับ รอเข้ากลุ่มแล้ว บ่าวนนท์ดึงเราเด้อนี่ สวัสดีแม่แป้งครับ แม่น้องแป้งบ้านสร้าง อันดับแรกที่แม่มาฟังลำแล้วแม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาก็คือหมวก จังใดก็ต้องมีหมวก สิเป็นหมวกเกี่ยวข้าว หมวกอีโม่ง หมวกหยังกะซ่าง แม่จะต้องเอามาใส่นำ เพราะว่าดึกๆ มาน้ำหมอกลงหลายหลายแม่ เสร็จแล้วก็ผ้าห่มครับ อันดับแรกคือต้องเอาผ้าห่มโตโต้นะครับ เพราะว่าหนาว เมื่อคืนนี่หนาว หนาว หนาวคักหนาวแน่นะครับ ฉะนั้นให้เตรียมความพร้อมในการมาฟังลำ ขั่วในบักขามหรือต้มแก่นบักมี่มาพร้อม มันจะม่วนแม่ นี่ไงมาอีกแล้วนะครับ ส่งตอนนี้เลยนะครับ เนี่ยบ่าวนนท์ไลฟ์สดอยู่นี่ ดึงเข้ากลุ่มเลย บ่าวนนท์จะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ บ่าวนนท์คือช่องทางเลือกนะครับ ในการซื้อตั๋วออนไลน์นะครับ เพราะว่าตรวจสอบสลิปเสร็จนะครับ